นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำย่อนะคะคำย่อ นักเรียน คำย่อในชีวิตประจำวันของเรา นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหม ไหนใครพอจะยกตัวอย่างได้บ้างว่าคำย่อที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
โรงเรียน
โรงเรียนคำย่อของมันคืออะไรคะ
รอ
รอรอจุดถ้าคุณครูถามว่าคำย่อของเดือนมกราคมคืออะไร อะไรลูก ม แล้วก็จุด แล้วก็คแล้วก็จุด ถ้าคุณครูถามว่าพศย่อมาจากอะไร พุทธศักราช แล้วถ้าพศล่ะลูก พศคริสตศักราชนะคะ ทีนี้คุณครูนะคะ มี อันนี้มันจะมีคำย่อแล้วก็คำเต็มของมัน เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะชูให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็ช่วยกันตอบนะคะว่ามันคือคำย่อของคำว่าอะไร และคำเต็มอันเนี้ยมันมีคำย่ออะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก คำแรก อันนี้คำว่าอะไร โรงพยาบาลคำย่อของโรงพยาบาลคืออะไรคะ รอพอจุด รอรอจุด รอรอจุดคำเต็มของมันคืออะไร โรงเรียน ถ้า นอจุดสอจุดคำย่อคำเต็มของมันคืออะไรคะ นางสาวเก่งมาก คำนี้ที่เราคุ้นเคยคำว่าอะไรคะ นักเรียนคำย่อของนักเรียนคืออะไร นอรอมีจุดไหม นี่นะคะนอรอจุดเก่งมาก เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพานักเรียนนะคะทำกิจกรรม Mystery Box หรือว่าเกมกล่องปริศนานะคะ เกมกล่องปริศนา โดยที่คุณครูนะคะ จะแบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะเป็น2กลุ่มนะคะ โดยการสุ่มไม่ทราบนะว่าใครจะได้อยู่กับใครนะคะ แล้วแต่ดวงตัวเองเลยนะคะ เกม Mystery Box นะคะ จุ คุณครูนะคะจะอธิบายกติกาการเล่นให้นักเรียนฟังนักเรียนแบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบนะคะ กลุ่มไหนเป่าชนะกลุ่มนั้นจะได้เปิดแผ่นป้ายก่อน ซึ่งแผ่นป้ายนะคะ มันจะมีอ อยู่ตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ มีตั้งแต่ A ถึง Z สมมุติว่ากลุ่มที่ 2 ใช่ไหมคะ กลุ่มที่ 2 ชนะ กลุ่มที่ 2 ก็มีโอกาสเปิดแผ่นป้ายก่อนโดยเลือกตัวเลือก A ถึง Z ว่าจะเปิดกล่องไหน แล้วภายในกล่องปริศนามันก็จะมีคำถามเกี่ยวกับคำย่อนะคะ ให้นักเรียนตอบ ถ้านักเรียนตอบถูก นักเรียนจะเลือกเก็บคะแนนนี้ไว้หรือว่าโยนให้เพื่อน โดยที่นักเรียนไม่รู้นะว่า หลังแผ่นป้ายที่นักเรียนเลือกเนี่ย มันมีกี่คะแนน คุณครูบอกไปด้วยว่า มันมีทั้งคะแนนบวกและก็คะแนนลบ บวกมากสุดคือบวก 10,000โอ้เยอะไหม เยอะ ลบมากสุดคือลบ 5,000 5,000 แล้วแต่ดวงนะคะว่าตัวเองจะเปิดได้คะแนนบวกหรือว่าคะแนนลบหน้าจอทีวีนะคะ มันมีอุปสรรคเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้โน้ตบุ๊กคุณครูเปิดให้นักเรียนดูเล่นเกมนักเรียนมองเห็นไหมลูกข้างหลังมองเห็นไหมคะ เห็นเนาะ ทีนี้กลุ่มนี้เป่ายิงฉุบชนะใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้กลุ่มนี้ได้เปิดแผ่นป้ายก่อนนะคะ ตัว M เรามาดูนะคะตัว M คำนี้ย่อมาจากคำว่าอะไรตรจุด ตำรวจ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องกลุ่มนี้จะเลือกเก็บคะแนนไว้หรือว่าโยนให้เพื่อน คิดดีๆนะ คิดแล้วเนาะกลุ่มนี้เลือกเก็บเราจะมาดูว่ากลุ่มนี้จะได้คะแนนบวกหรือว่าคะแนนลบ ลบ 5,000 เลยเหรอมาดู ท
ลบน้อย
400จากคำว่าอะไรกทมจุดย่อมาจาก อะไรนะ กรุงเทพมหานครเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง จะเก็บหรือว่าโยน เก็บหรือว่าโยนคะ เก็บ มาดูคะแนน จะบวกหรือว่าจะลบ กลุ่มนี้ต้องแช่งให้เขาได้ลบนะ
ติดลบ50,000แน่นอน